มื้อนี้มาฟังคติธรรมจากหลวงพ่อนิคมเนาะ เออ เพิ่นว่าดีดีเด้ ก็อยากสิมาแบ่งปันญาติโยม เออ อาตมาว่าเฮ็ดจั่งใดน้อวัดมันจั่งสิรุ่งสิเรืองว่าซั้นเดะว่า ก็อยากมาถามหลวงพ่อนี่เฮ็ดจั่งใดวัดสิรุ่งสิเรืองครับผม
มันมีข้อสังเกตอยู่สองอย่างตัวอาจารย์ธงไชย
ว้าย <laughs>
เอ่อไปทางใดสังเกตเบิ่งโลดว่าวัดว่าหม้องใดสิหุ่งสิเฮียง มันมีข้อสังเกตอยู่ง่ายๆดอก
เออ ว่าจั่งใดผม
หนึ่งวัดนั่นต้องมีหมาขี้เหี้ยน
เอ้า
เออ
เอาคือว่าจั่งซั้น
หาก มันมีหมาขี้เหี้ยนนี่มาอาศัยไผเพิงใบบุญเนี่ยเพิ่นว่าอาศัยข้าวแดงแกงฮ้อนอาศัยอาหารนำพระสงฆ์องค์พระเจ้าเฮา
เออ <laughs> เออ
บัดนี้สองว่าหยังตีก็คือผีบ้าเพิ่นว่าถ้าวัดว่า
ว้าย <laughs> ผีบ้า
<laughs> มีผีบ้าเนี่ยอาจารย์ลูกไส้
ผีบ้าจั่งใดจั่งสิมาเกี่ยวกับวัดรุ่งเรือง เอ้า ผมอยากถามแหน่บัด
ห้อย ผีบ้าเพิ่นก็มาหาอาศัยไผเพิงมาอาศัยเพิงใบบุญมากินข้าวกินน้ำนำเฮา
เอ้าเป็น
หากมีสองสิ่งนี้วัดว่าอารามหมู่นั้นโอ้ยเจริญรุ่งเรืองเด้ออาจารย์
ฮ้วย เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังสงสัยอยู่หมาขี้เรื้อนเดะบัดนี้
หมาขี้เหี้ยนนี่มันก็บ่มีหม้องอยู่หม้องเซามันสิไปอยู่หม้องใดก็อยู่บ่ได้เนาะไปนอนหม้องใดก็ดิ้นก็หุ่นก็ต้องมาอาศัยเพิ่งใบบุญอยู่วัดอยู่ว่าเออเพิ่งพระสงฆ์องค์พระเจ้าผู้เพิ่นเป็นเนื้อหน้าบุญเออผีบ้าก็คือกัน
เอ้า อ๋อ อ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว
เออก็ถือว่านี่ล่ะเพิ่นว่าต้นไม้ใหญ่ใบนาสัตว์สาวาสิ่งก็ได้มาอาศัยไผเพิ่งแต่ก็คือวัดว่าอารามของเฮาแห่งนี้ล่ะอาจารย์เอ้ย <laughs> ฮะ
<laughs> ก็สาธุ สาธุ สาธุเด้ออาจารย์เด้อ